สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถตู้คันนี้นะครับ ติดสไลด์ไปนะครับ สไลด์บานเลื่อนนะครับผม ติดไปตั้งแต่วันที่นะครับ วันที่ วันที่สองนะครับ เดือนสี่นะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับผม การใช้งานนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม ครั้งนะครับ วันนี้ได้เข้ามา service นะครับ เช็คระบบนะครับผม แล้วก็ได้อัพเป็นรีโมทตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นรีโมทกุญแจพับนะครับ พับเก็บได้นะครับ ก็จะมีปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มคลายล็อกนะครับผม ปุ่มเปิดประตูนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปิดประตูนะครับ คันนี้ยังมีเพิ่มนะครับ ไฟที่มือเปิดนะครับ กดล็อกนะครับ ไฟจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ติดค้างอยู่ประมาณสามวินาทีนะครับผม กดคลายล็อกนะครับ ไฟจะกระพริบสองครั้งนะครับ ครั้งที่สามก็จะติดค้างอยู่ประมาณยี่สิบวินาทีนะครับผม และในขณะที่ไฟกำลังติดค้างอยู่นะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ติดค้างอยู่นะครับ เราเดินมาเปิดประตูนะครับผม ไฟมันก็จะดับเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม